อวสานสายหารบ้าน Netflix นะครับผมเมื่อตอนนี้ทาง Netflix นะฮะเริ่มจะเอาจริงเอาจังนะครับผมเกี่ยวกับการแชร์หรือว่าการหารบ้านนะครับผมจากเดิมที่เราสามารถแชร์รหัสผ่านด้วยกันนะครับผมสามารถใช้งานได้ถึงห้าโปรไฟล์หรือว่าห้าบ้านด้วยกันนั่นเองนะครับผมซึ่งที่ผ่านมาทาง Netflix ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมเพราะว่าเป็นคิดเป็นการเพิ่มฐานลูกค้าให้มากขึ้นนะครับผมแต่ทำไปทำมานะฮะเมื่อรายได้มันเริ่มหดลงนะครับผมรายได้น้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดนะครับและประกอบกับช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมจำนวนสมาชิก Netflix ลดลงไปครั้งแรกในรอบ สิบ ปีด้วยกันนะครับผมโดยมีผู้ใช้งานลดลงถึง สองแสน รายด้วยกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเขาปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าสิ้นปีนี้อาจจะมีผู้ใช้งานน้อยลงไปถึง หนึ่ง ล้านคนด้วยกันและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ทาง Netflix นะครับผมคิดที่จะยกเลิกการแชร์รหัสผ่านนะครับผมจาก ห้า โปรไฟล์เนี่ยให้เหลือเพียงแค่ หนึ่ง โปรไฟล์ต่อหนึ่ง Account เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งต่อไปเราจะไม่สามารถแชร์รหัสผ่านให้บุคคลอื่นได้แล้วนะครับผมนอกจากคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันเพราะว่าเขาเช็คจากเลข ไอ พี ที่เราใช้งานและนอกจากนี้นะครับทาง Netflix ก็มีไอเดียที่จะเปิดแพ็กเกจใหม่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมซึ่งเป็นแพ็กเกจที่มีค่าบริการที่ถูกลงกว่าเดิมนะครับผมแต่ต้องแลกด้วยการมีโฆษณาคั่นระหว่างดูคอนเทนต์ต่างๆและสำหรับการแก้ปัญหาการแชร์รหัสผ่านหรือว่าการแชร์บ้าน Netflix นะครับผมเขาเนี่ยจะส่งรหัสผ่านเพื่อยืนยันตัวตนนะครับผมก็จะส่งเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีห้าโปรไฟล์เนี่ยทำการดูพร้อมกันนะครับผมมันก็จะให้ยืนยันตัวบุคคลนะครับผมส่งรหัสผ่านเหมือนเช่น โอ ที พี นะครับผมซึ่งเราก็จะต้องยืนยันในการใช้งานทุกครั้งนะครับผมซึ่งก็ทำให้โปรไฟล์ที่อยู่แรกๆที่ใช้งานก่อนเนี่ยหลุดไปนะครับผมก็จะใช้ได้เพียงแค่โปรไฟล์ล่าสุดเท่านั้นเองนะครับผมสร้างความยุ่งยากแล้วก็ปัญหาในการใช้งานยิ่งกว่าเดิมซึ่งตอนนี้นะฮะเขาได้ทดลองระบบจ่ายตังค์ใหม่แล้วนะครับผมสำหรับ user นะครับที่อยู่คนละบ้านแต่ต้องการดูคอนเทนต์นะครับผมต้องจ่ายเงินเพิ่มประมาณสามดอลลาร์หรือประมาณหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับผมซึ่งตอนนี้เขาได้เริ่มใช้งานแล้วที่ประเทศในแถบลาตินอเมริกาเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับผมในประเทศอื่นๆแล้วก็รวมถึงประเทศไทยเนี่ยจะมีแนวทางยังไงนะครับผมจะมีการจัดการปัญหาการแชร์บ้านหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกฎในการรับชมยังไงบ้างนะครับผมยังไงถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ